ก็มาพูดถึง หนังหนังไหมไม่หนังหรอก มันเป็นเกี่ยวกับฆาตกรนะครับ ที่เหมือนเหมือนจะเป็นต้นแบบของหนังเรื่อง Scream นั่นเองนะครับ หรือว่าฆาตกรที่ใส่หน้ากาก Ghostface นะครับ ที่วิ่งไล่เชือดวัยรุ่น แล้วก็ เราคนดูนะก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับภาพยนตร์สยองขวัญแนว slasher ที่โด่งดังนะครับ แต่ก็รู้ไหมนะครับว่าความสยองขวัญของในหนังนะครับ มีต้นแบบมาจากเรื่องจริงที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Danny Harold Rolling นะครับ หรือว่าเรียกกันว่า The Gainesville Ripper นะครับ ชายที่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาอีกแล้วครับ อเมริกาเกิดเหตุการณ์บ่อยมาก แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกือบให้ให้ให้หนังเรื่อง Scream ขึ้นมานั่นเองนะครับ ในช่วงวันสั้นๆของเดือนสิงหาคมในปี หนึ่ง